สวัสดีครับ สวัสดีกับเราคนหลังเลนนะครับ เดินทางเช้าๆนะครับบรรยากาศครึ้มๆนะครับ นี่นะครับ อ่าจะเป็นรถคอกนะครับ สงสัยมากนะครับว่าทำไมชอบวิ่งเลนขวานะครับ อันนี้ผมมองมาจากกระจกหลังนะครับ เห็นวิ่งขวามาตลอดนะครับ เห็นมีแต่รถคันไหนเร็วก็แซงแซงนะครับ แต่ว่าคันนี้ วิ่งหกสิบนะครับเนี่ย ช้าแต่วิ่งเลนขวานะครับ ยาวแล้วครับ ตอนแรกก็สงสัยอยู่นะครับ ตอนแรกผมขับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ตอนนี้ก็เห็นมองกระจกหลังก็เห็นวิ่งขวาตลอด หกสิบ ก็เลยชะลอดูนะครับ ว่าบรรทุกของหรือไม่นะครับ แต่ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ารถ คันไหนเร็วก็ต้องหลบซ้ายให้นะครับเนี่ยนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับเนี่ย เลนซ้ายก็ โล่งนะครับ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ นะครับวิ่งขวาตลอดขวาสำหรับรถเร็วนะครับ ถ้ารถช้าต้องเลนซ้ายนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ นี่นะครับ ก็วิ่งขวายาวนะครับโอ้ฝนก็ตกนะครับ หลายคนคงสงสัยนะครับ